สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีแล้วข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวไม่เยอะมากนะแต่มีอัปเดตว่าทำไมสปอนเซอร์คาดอกยังไม่ได้สักทีวันนี้มีอีกประเด็นมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมแล้วก็มูริโลเนี่ยก็ยังมีข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันแล้วก็มีประเด็นว่าหลังจากที่มาร์คกิลเนี่ยถูกเรียกกลับมาที่เชลซีเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้มีอัปเดตให้ฟังด้วยนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะกับประเด็นที่น่าสนใจเลยแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยเอสปอร์บิเลียนจะบ้าหรือไงสปอนเซอร์คาดอกนะครับผมโอ้โห เปิดมาก็หลายเดือนแล้วนะจะแบบเนี่ยจะครึ่งฤดูกาลแล้วแม่งยังไม่ได้สปอนเซอร์คาดอกสักทีนะครับผมมีรายงานนะจากฝั่งของนิซ่าคิเซล่าของ BBC นะครับผมมีการบอกว่า ขณะนี้เนี่ยยังคงมีการแข่งขันอยู่ในกระบวนการการคัดเลือกผู้สนับสนุนสปอนเซอร์นะครับผมที่จะมาคาดอกเสื้อของเชลซีนะโดยเชื่อว่าจะได้รับข้อเสนอเนี่ยเข้ามาแล้วหลายรายนะครับผมแต่กำลังมุ่งเน้นไปที่การหาพันธมิตรระยะยาวที่เหมาะสมที่สุดมากกว่าการรีบตกลงแล้วก็เอาใครมาก็ไม่รู้ เชลซีเนี่ยตั้งเป้าจะปิดดีลมูลค่าประมาณ 60-65 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลหลังจากที่ผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกแล้วก็คว้าแชมป์สโมสรโลกเวอร์ชั่นใหม่กับฟีฟ่าได้สำเร็จมีรายงานนะว่ามีหลายบริษัทเลยอยู่ในขอบเขตการเจรจานะแต่ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าใครจะเป็นผู้ได้รับเลือกหรือมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะเขาบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือมีรายงานบางส่วนเนี่ยชี้ว่าไอ้คดีความ 74 ข้อหาที่แขวนอยู่เหนือสโมสรเนี่ยอาจจะทำให้บริษัทที่สนใจเนี่ยลังเลที่เซ็นสัญญานะเนื่องจากว่าโทษที่อาจจะตามมาคือการตัดแต้มในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ตามเนี่ยในแวดวงโฆษณาเนี่ยยังคงมีความเห็นใจต่อแนวทางของเชลซีที่พยายามจะไล่ล่าหาดีลที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดในระยะยาวนะแม้ว่ายอมรับว่ากรณีนี้เนี่ยสโมสรขนาดนี้สโมสรใหญ่ขนาดนี้เนี่ยยังไม่มีสปอนเซอร์หลักเนี่ยถือเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็เกิดขึ้นไม่บ่อยด้วย คิดได้หลายมุมมากนะก็คือ ก็ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ยังมีตังอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็หาคนที่เหมาะสมที่สุดอะไรประมาณอย่างนี้นะกับอีกอันนึงก็คือ มันย้อนแย้งกันนะในรายงานข่าวเนี้ยบอกว่าเชลซีเลือกอยู่กับอีกอันนึงก็บอกว่าบางเจ้าก็ลังเลว่าจะเข้ามาเซ็นดีหรือเปล่าอ้าวสรุปมึงเลือกหรือกูเลือกเอาชิบหายงงแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะว่าไอ้ที่กระทงไอ้74ข้อหาเนี่ยที่ยังไม่ได้รับการตัดสินค่าโทษมาสมมติว่าจะโดนตัดแต้มหรือว่าจะท้ายจะโดนตัดเงินอะไรประมาณนี้โดนปรับไปหรือเปล่านะเอาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าไอ้ประเด็นที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะมีน้ำหนักมากแค่ไหนใช้คำนี้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าเชลซีเนี่ยจะได้สปอนเซอร์คาดอกเมื่อไหร่นะมึงก็โบมานานเหลือเกินอยากได้ไวๆนะเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคจากสปอนเซอร์คาดอกผ่านไปนะทีนี้ไปพูดถึงเอนโซ ฟ r นันเดสหน่อยอาการล่าสุดนะครับผมถอนทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้เนี่ย เขาบอกว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับผมมีอาการบาดเจ็บอักเสบที่หัวเข่าทางด้านฝั่งขวานะทีมชาติอาร์เจนเนี่ยแถลงมาแล้วนะบอกว่าเอนโซ ฟ r นันเดสมิดฟิลด์ของเชลซีนะถอนตัวจากทีมเดินทัวร์นาเมนต์นะครับผมหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บอักเสบนะที่เยื่อของเข่านะครับผมที่บุข้อเนี่ยที่หัวเข่าเนี่ยมีอาการอักเสบ ก็ ไม่รู้ว่าจะรุนแรงแค่ไหนนะแต่หูเจ็บมาทีนี่ก็เซ็งอ่ะก็เซ็งเหมือนกันนะถูกปรับไปรับใช้ทีมชาติที่ไรแล้วมีตัวเจ็บกลับมานี่แม่งน่าหงุดหงิดใช้คำนี้แล้วกันน่าหงุดหงิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเอนโซจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนและต้องพักนานแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคจาก RJ เนี่ยข้ามไปที่บราซิลสักนิดนึงแล้วกันนะกับนักเตะบราซิลอย่างมูริโลนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานให้ฟังไปแล้วจาก Transfer Market UK ใช่ป่ะแต่อันนี้เนี่ยรายงานจากบิลนะครับผมมีการบอกว่าเชลซีเนี่ยใส่ชื่อของมูริโลกองหลังชาวบราซิลของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไว้ในลิสต์เป้าหมายหลังจากที่ติดตามฟอร์มของเขามาระยะหนึ่งแล้วที่รายงานจากฝรั่งเศสเนี่ยเพราะว่ามีรายงานนะว่าฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ได้รับข้อมูลเรื่องนี้เช่นกันและได้เข้าร่วมวงในการล่าแข้งวัย 23 ปีรายนี้ฟอเรสต์เนี่ยคาดว่าจะตั้งค่าตัวของกองหลังคนสำคัญของทีมเนี่ยไม่น้อยไปกว่า 48 ล้านปอนด์และยังไม่ชัดเจนนะว่าพวกเขาเนี่ยจะยอมปล่อยในช่วงตลาดมกราหรือเปล่ามูริโลเนี่ยมีส่วนสูง 180 เมตร 180 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ แม้จะไม่ใช่เซนเตอร์ที่มีส่วนสูงมากนะแต่โดดเด่นเรื่องของความแข็งแกร่งความดุดันและเป็นกองหลังเท้าซ้ายซึ่งเพิ่มมูลค่าให้กับเขาในตลาดมากขึ้นด้วยเหมือนกัน เอาแค่คำข้างล่างท้ายสุดเลย180 เซน ผมคิดว่าเชลซีไม่ใช่สเปคเชลซีแบบอายุน้อยก็จริงนะแต่เชลซีดูจะชอบสูงสูงอ่ะ187 190 ไปขึ้นไปอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่ากับมูริโลเนี่ยในช่วงมกราเชลซีจะเข้าไปหามากขึ้นแค่ไหนนะครับผมหรือจะเป็นแค่ข่าวลือเดี๋ยวขึ้นเราติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงมาร์คกิลกันหน่อยนะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานนะครับผมให้เป็นรายงานไปเขาเรียกนะไปให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์นะครับผมชื่อว่า RTVE นะครับผมก็เป็นเหมือนแบบให้สัมภาษณ์น่าจะเข้าใจว่าเป็นสื่อของสเปนนะแล้วก็ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาสเปนด้วยนะครับผมมาร์คกิลเนี่ยมีการพูดถึงนะหลังจากที่กลับมาจากทีมนะครับผมนะก็ได้ลงเล่นไปพอได้ลงเล่นก็เหมือนจะเริ่มชัดเจนกับอนาคตของตัวเองในซีซั่นนี้มากขึ้นนะก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาพูดว่ายังไงเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมตัดสินใจไปซันเดอร์แลนด์เนี่ยไปด้วยความตื่นเต้นและความกระตือรือร้นเลยนะเพราะอยากได้โอกาสลงเล่นในลีกสูงสุดและเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่สุดท้ายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับดีแลบนะและผมเนี่ยต้องกลับมาที่เชลซีตอนนี้เนี่ยผมกลับมาพร้อมความมุ่งมั่นนะแล้วก็ฝึกซ้อมหนักในทุกวันสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันค่อนข้างวุ่นวายนะแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่เผชิญกับทุกสิ่งด้วยทัศนคติที่เป็นบวกเสมอและนั่นเนี่ยคือวิธีที่ผมรับมือนะและตอนนี้ผมแค่สนุกกับทุกช่วงเวลานะเพราะว่าอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยมันสั้นผมเนี่ยกำลังทำสิ่งนั้นอยู่สนุกกับทุกช่วงเวลาที่ชีวิตเนี่ยมอบให้ ผมเนี่ยเชื่อว่าทุกการตัดสินใจในอาชีพของผมมาจากความตั้งใจของผมเอง ตอนนี้ผมอยู่กับเชลซีและนั่นเนี่ยคือที่ที่ของผมนะครับผมเชลซีคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผมในตอนนี้ หลังจากที่ถูกเรียกกลับมานะกิลเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการลงเล่นให้กับเชลซีอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ได้ลงในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็อย่างที่บอกนั่นแหละก็คือ พอเริ่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นเชลซีก็เริ่มให้ลงแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยไม่กล้าพูดแล้วนะว่าตอนนี้สถานการณ์ของตัวเองเป็นยังไง แล้วก็พร้อมกลับมาช่วยทีม แล้วก็สนุกกับทีมในซีซั่นนี้ต่อไปแล้วด้วยเหมือนกันก็ขอให้มีโอกาสลงเล่นเยอะๆแล้วกันนะก็เซ็งนิดนึงเซ็งนิดนึงนะแทนที่จะได้เฉิดฉายกับซันเดอร์แลนด์นะครับผมยิงไปแล้วด้วยนะแต่สุดท้ายก็ถูกเรียกกลับมานะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าในซีซั่นหน้ามาร์กิลเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่ทีมไหนเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ไฟตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ โอเคข่าวต่อไปนะครับผมก็เมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วนะ ว่ามีตำนานเชลซีเนี่ยลงเล่นกับตำนานของลิเวอร์พูลและสุดท้ายก็แพ้ไปนะครับผม0-1นะครับผมจากลูกยิงของไรอันบาเบลนะครับผมแล้วยิงเสร็จก็ทำท่าดีใจของโชต้าด้วยนะที่ทำท่าแบบนี้นะครับผมก็เมื่อวานบรรยากาศชื่นมื่นมากนะแต่ หาดูยากชิบหายเลยอะแบบ ใน YouTube ใช่ป่ะที่ต้องจ่ายตังค์เข้าไปดูก็จะเข้าไปดูแล้วก็ดูไม่ได้ เพราะว่าในฝั่งของประเทศเราเนี่ยดูไม่ได้นะเราก็เลยแบบโอ้โหหาช่องทางธรรมชาติดูยากมาเลยไม่หาแม่ง <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ดูแต่ก็ดูแบบ report เอาที่มันเป็นแบบพวกนักข่าวอะไรประมาณนี้แบบพูดใน X อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเขาดูดิบรรยากาศน่าดูชิบหายเนี่ยดูดิ โค้ชมาเกเลเล่โจโคเทอร์รี่อยู่ในชุดเดียวเนี่ยโอ้โหแม่งเหมือนครั้งแรกที่ดูบอลตอนนั้นเลยอะในยุคมูรินโญ่เนี่ยทุกคนอยู่ครบหมดเลยใช่ป่ะบรรยากาศเนี่ยมันน่าแบบคิดถึงมากเลยอะเนี่ยอะก่อนเกมก็ ไว้อะไรกับเดียโก้โชต้าใช่ไหมแล้วก็เนี่ยตำนานมากันหมดเลยอะโอ้โหน่าดูน่าดูมากอิจฉาแทนคนที่ได้ดูนะครับผมแล้วก็เนี่ย เขาบอกว่าโค้ช ของทีมนี้เนี่ยก็คือ โรเบโต ดิมาเตโอนะแล้วก็ผู้ช่วยเนี่ยก็คือมิเชลบัลลักนะครับผมเป็นผู้ช่วยโค้ชนะ นี่ดูดิ นี่ยอซี่เมยูนี่เล่นให้กับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีสุดท้ายลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับผมก็ไม่ได้ตำนานอะไรกับเชลซีมากมายก็อาจจะลิเวอร์พูลซะมากกว่านะเขาคงมองแบบนั้นนะครับผมนี่แล้วก็มีจังหวะนี้ไปหาดูได้นะ เป็นจังหวะที่แบบกวนตีนกันนะครับผมชนกันไปชนกันมานะเดียวแบบเดียโก้คอสตานะครับผมชนกับมาร์ตินสเกอร์เทลนะแล้วก็เนี่ยก็มีใบเหลืองไปสำหรับคอสตานะครับผมก็ยังไม่สิ้นลายโปรโหดนะนี่มีอะไรนี่โอ้โหภาพนี้โคตรคิดถึงเอเดนอาซานะครับผมลงมาโชว์ผิวนะตำนานของการไม่ซ้อมแล้วได้ลงเป็นตัวจริงเป็นไงโคตรเท่นี่เป็นไงนี่เป็นไงเห็นเต็มๆนะก็ตูตาขึ้นเหมือนกันนะครับผมตูตามากขึ้นนะแต่ก็แม่งคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากๆนะครับผมและนี่ก็จบเกมนะเทอร์รี่ก็พาลูกทีม มาเขาเรียกนะมาเดินเล่นแล้วก็มาขอบคุณแฟนๆในสนามนะครับผมแล้วก็นี่มีถ่ายรูปกับรุ่นพี่ศิษย์พี่ที่มามอบวิชาให้กับมาเซลดิซายีด้วยนะครับผมแม่ง ก็อย่างที่บอกเขินๆนิดนึงก็แพ้ไป0-1ใช่ป่ะแต่ก็ให้ลิเวอร์พูลเขาได้แบบ มีกำลังใจหน่อยเราก็เพิ่งชนะเขาไปใช่ป่ะให้เขามาชนะในบ้านเรามาสำหรับตำนานของลิเวอร์พูลนะครับผมก็เนี้ยประมาณนี้แหละก็ น่าเสียดายน่าเสียดายก็หวังว่าจะมีให้ดูเรื่อยๆมีแบบนี้ทุกปีนะครับผมก็เดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวปีหน้าก็ค่อยไปว่ากันหาช่องทางธรรมชาติดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเค แต่ทีนี้เนี่ยตำนานของเชลซีเนี่ยยังไม่ได้หมดแค่เท่านี้นะครับผมมีรายงานเรื่องของนี่อันนี้ภาพหลังเกมนะที่สุดท้ายเคลียร์ใจกันได้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จบกันไปนะจบก็แค่ในเกมนอกเกมก็พูดคุยแล้วก็สังสรรค์กันทั่วไปนะสำหรับเดียโก้คอสตาแล้วก็สเกอร์เทลนะครับผมทีนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยตำนานของเชลซีไม่ได้หมดแค่เท่านี้นะมีการพูดถึงคนนี้ด้วยโซโลมอนคาลูนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากทอสปอร์ตนะครับผมแล้วก็เมื่อวานก็ไปลงเล่นให้กับทีมใช่ป่ะแล้วก็ เขาบอกว่ามีทำธุรกิจด้วยนะครับผมรายงานจากอเล็กซ์คอนราดนะครับผมมีการบอกว่า อดีตปีกเชลซีอย่างโซโลมอนกาลูนะครับผมแม้ว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลไปในปี 2024 นะแต่ก็ไม่ได้ปล่อยตัวเองว่างนะครับผมต้นปีเนี้ยเขาได้เปิดตัวธุรกิจช็อกโกแลตของตัวเองนะครับผมชื่อว่า อูเม่นะครับผมเป็นชื่อเดียวกับที่เมืองของเขาที่เติบโตมาที่ไอวอรี่โคสต์หรือโกตดิวัวนะครับผมกาลูเนี่ยบอกว่าเติบโตมาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่รู้จักช็อกโกแลตมาก่อนเลยนะและเห็นว่ามันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับผู้ที่มีเงินซื้อนะครับผมเขาเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์จากไอวอรี่โคสต์นะสามารถไปสู่ในตลาดโลกได้เหมือนกับนักฟุตบอลที่เกิดที่อูเม่นะครับผมสามารถพาเชลซีชนะแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยนะแล้วก็มีการไปเปิดตัวนะในที่เขาเรียกว่า London Chocolate Forum นะครับผมปี 2025 ก็เปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการขายอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะแต่หน้าตาก็ดูหรูดูแพงนะครับผมดูหรูดูแพงดีนะในเว็บไซต์ใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากนะแต่ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับผมจะเป็นเสี่ยคารูซะแล้วมึงเอ้ยก็เดี๋ยวรอดูว่า จะ ไม่รู้ว่าในไทยจะมีขายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าธุรกิจของคารูอันนี้จะเป็นยังไงขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับ เรื่องที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะกับสตีเวนเจอร์ราร์ดนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเฮ้ยเหมือนจะคุยกันได้แล้วอาจจะกลับมาคุมทีมเรนเจอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมรายงานล่าสุดจากเบนเจคอบนะมีการบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างล่มลงไปที่เรียบร้อยนะสตีเวนเจอร์ราร์ดเนี่ยตัดสินใจถอนตัวจากกระบวนการพิจารณาเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของเรนเจอร์เจอร์ราร์ดเนี่ยมองว่าช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะสมสำหรับการกลับมาคุมทีมเก่านะและได้ตัดสินใจยุติการเจรจาและถอนตัวออกจากกระบวนการการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วนะและการพูดคุยกับบอร์ดบริหารเนี่ยของเรนเจอร์ เขาบอกว่าเป็นไปในทางที่ดีเลยนะแล้วข้อตกลงเนี่ยเกิดจะบรรลุได้แล้วก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะเปลี่ยนใจในขั้นตอนสุดท้ายด้วย เอาจริงๆก็ดูเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นที่กำลังจะย้ายมาที่เชลซีใช่ป่ะ แล้วก็ตัดสินใจกำลังจะขึ้นฮออยู่แล้ว สุดท้ายก็อ่ะไม่ไปขออยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปใช่ป่ะ อาจจะเป็น feel เดียวกันแหละแบบ คิดอะไรขั้นตอนเนี่ยที่สุดท้ายแล้วก็เฮ้ยยังไม่ work ว่ะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ก็เลยอ่ะอย่างนั้นก็เลยถอนตัวไปดีกว่า น่าจะเป็นแบบนั้นนะสำหรับสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันไม่รู้ว่าจะมีดีลที่ดีกว่าหรือเปล่านะไปคุมทีมอื่นแล้วอาจจะสนใจมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยเจอร์ราร์ดจะได้ไปอยู่คุมที่ทีมไหนนะครับผมแต่ตอนนี้พลาดแล้วนะตอนนี้ไม่คุมแล้วเรนเจอร์นะครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าหรือเปล่าให้เจอร์ราร์ดไปคุมทีมนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นข่าววันนี้นะครับผมอ่ะผมเผยแล้วนะอีกหนึ่งเหตุผลที่ยังไม่มีสปอนเซอร์คาดอกก็ไม่รู้ว่าไอ้74 กระทงนั่นน่ะจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่ากับสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาคาดอกใช่ป่ะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามกราเนี่ยหรือว่าซัมเมอร์จะไปสนใจมูริโลหรือเปล่าแล้วก็เปิดใจแล้วนะมาร์กิวอ่ะคิดเห็นคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมหลังคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ